สวัสดีค่ะ พบกันในรายการถามตอบคลายปวดนะคะ เคสนี้นะคะเขาก็ปรึกษามานะคะว่าอาการที่เขาเป็นอยู่นี้นะคะ เป็นอาการของกระดูกปลิ้นหรือว่ากระดูกทับเส้นนะคะใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ จะอธิบายเรื่องอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ หรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ซึ่งจะเป็นสองภาวะที่คนไข้อ่ะจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนี่นะคะอายุ สี่สิบ ปี น้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะ ลักษณะอาชีพที่เขาต้องทำงานเนี่ยก็คือดูแล้วเนี่ยอยู่ในท่านั่งเนี่ยที่ค่อนข้างนานนะ เพราะว่านั่งพิมพ์งานแล้วกลับมาก็เรียนซูม สี่ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะ อาการที่เขาเป็นเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาการปวดหลังนะคะ ปวดหลังแล้วก็มีอาการเกร็งนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะ อธิบายมายาวเหยียดมากเลยเนาะ และแต่ที่จับใจความได้คือเป็นมาสามเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ไปทำการรักษามานะเวลาเขามีอาการปวดอะค่ะ ประคบร้อนกินยาแล้วทำกายภาพท่าบริหารเนี่ยอาการดีขึ้นนะคะโรคประจำตัวก็เป็น hyperthyroidism นะคะ กินยาอยู่ ประวัติการผ่าตัดไม่มี เคยรักษาด้วยการนวดฝังเข็มกายภาพฉีดยาทานยากายบริหาร ตอนนี้ยังทำการรักษาก็คือทำกายภาพนะ คือบริหารเนาะ แล้วก็กินยา คลายกล้ามเนื้อ กินยากาบ้านะคะ ก่อนนอนเนาะ ก็คือกินยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะ คุณหมอเคยวินิจฉัยอาการนี้ว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเมื่อเดือนที่แล้วคุณหมอสงสัยเพียงแค่กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ประวัติ เคยล้มเมื่อสามปีก่อน ก้นกระแทกพื้นนะคะ ก็คือเป็นประวัติในอดีต ซึ่งอาจจะสะท้อนไปถึงหลังได้นะคะ แต่ว่ามันก็สามปีแล้วนะคะเนาะ ผลเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ก็คือมีเอ็กซเรย์แต่ปกติดีนะ คุณหมอไม่ได้ mention ว่ามีภาวะกระดูกเคลื่อนนะคะ แสดงว่าเขาเห็นภาพเอ็กซเรย์แล้วปกตินะคะ ไม่มีภาวะกระดูกเคลื่อนเขาถึงบอกว่าไม่ ผลเอ็กซเรย์ปกติ ถ้าเกิดเขาเห็นกระดูกเคลื่อนเขาก็จะบอกว่ากระดูกเคลื่อนนะคะ ซึ่งครั้งนี้ต้องการปรึกษาว่าอาการแบบนี้เป็นกระดูกปิ้นไหมคะ หรือกระดูกทับเส้นนะคะ ก่อนอื่นมาเคลียร์ความเข้าใจกันก่อนนะว่า กระดูกปิ้นกับกระดูกทับเส้น เราต้องแบ่งแบ่งโครงสร้างเข้าใจโครงสร้างก่อนว่า ในส่วนของโครงสร้างอะค่ะ ตัวขาวๆคือตัวกระดูกแข็งๆนะคะขาวๆคือกระดูกแข็งๆระหว่างช่องว่างขาวๆคือหมอนรองกระดูกนะคะ ซึ่งหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติความเป็นน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเคสเนี่ยจะถามนะคะ ต้องถามว่า เป็นกระดูกเคลื่อน หรือหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะ เพราะเขามีภาพเอ็กซเรย์ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพเอ็กซเรย์กัน ตัวอย่างภาพนี้ก็จะเป็นภาพเอ็กซเรย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระดูกนะคะ ตัวกระดูกสีขาวๆที่เราชี้ให้ดูตรงนี้นะ เป็นกระดูกสีขาวๆส่วนที่เป็นช่องว่างตรงกลางตรงนี้ค่ะ ที่เรามองไม่เห็นน่ะนะคะ อันนี้เป็นที่อยู่ของหมอนรองกระดูกนะ ก็คือภาพจำลอง อันนี้ก็ จากโมเดลจำลองก็คือตัวหมอนรองกระดูกอันนี้เนาะถ้าเกิดเรามีภาวะกระดูกเคลื่อนนะคะเราจะเห็นเรื่องของกระดูกที่เคลื่อนเลยนะคะแสดงว่าคุณหมออ่ะเขาเอ็กซเรย์แล้วมีโครงสร้างของกระดูกอ่ะที่ปกติยังไม่มีภาวะกระดูกเคลื่อนนะแต่ตัวที่มองไม่เห็นอ่ะก็คือหมอนรองกระดูกในตรงเนี้ยหมอนรองกระดูกเรามองไม่เห็นเพราะว่าเป็นภาพเอ็กซเรย์เนาะเราไม่เห็นว่าเขาปิ้นหรือไม่ปิ้นแต่เรา สามารถ assume นะคือสามารถประเมินได้เบื้องต้นว่าช่องช่องของหมอนรองกระดูกที่อยู่เนี่ยมันยังกว้างอยู่นะคะเขาก็มีการตรวจคือก็ต้องมีการตรวจประเมินนะคะว่าเฮ้ย ไม่น่าจะมีหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคุณหมอก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบส่วนอันที่จะมองเห็นภาพหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะก็คือเจ้าตัว เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะในส่วนของภาพ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะเราก็จะเห็นทั้งตัวกระดูกนะคือตัวนี้ตัวนี้เนี่ยที่เป็นป้องๆเนี่ยคือกระดูกนะคะแล้วก็จะเห็นภาพของหมอนรองกระดูกนะคะก็คือตัวที่อยู่ในช่องสีดำๆเห็นไหมซึ่งตรงนี้จะมีการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกอะไปทางด้านหลังเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดอยากจะเอ่อถ้าคุณหมอเขามีความสงสัยว่ามีภาวะหมอนรองกระดูกร่วมด้วยอะค่ะเขาก็จะส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะแต่เนี่ยอาการแสดงน่าจะไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่จะต้องส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ คุณหมอเขาก็เลยไม่ได้ส่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ ถ้าเกิดเราเป็นภาวะหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นนะคะท่านั่งเนี่ยจะเป็นท่าที่กระตุ้นอาการเพราะเวลาที่เรานั่งอะค่ะแนวแรงที่กระทำต่อกระดูกสันหลังส่วนล่างอะจะเยอะมากๆเดี๋ยวมาดูภาพนี้กันภาพนี้นะคะถ้าเกิดใคร นั่งนานจะทำให้มีภาวะเสี่ยงเนี่ยที่เราจะเกิดภาวะปวดหลังได้ง่ายกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าการที่เรานั่งนานเนี่ยจะมีแรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะกว่าท่าทางอื่นๆโดยเฉพาะใครที่อยู่ในท่านั่งถ้าเกิดท่านั่งหลังตรงเนี่ยแรงกระทำสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะและถ้าเกิดนั่งหลังค่อมเนี่ยโอ้โห หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนั่งนานพยายามนั่งเอนไปทางด้านหลังนะแรงกระทำก็จะลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้ายืนน่ะ จะมีแรงกระทำต่อกระดูกสันหลังอ่ะส่วนหลังล่างอ่ะน้อยกว่านะถ้านอนจะน้อยสุดเลยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและต้องระวังมากๆสำหรับถ้ายืนแล้วก้มยกของหรือยืนแล้วก้มตัวไปข้างหน้าหรือถ้านั่งแล้วก้มตัวไปหยิบของหนักอุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่นั่งนานจะมีภาวะที่มีอาการเสี่ยงอาการปวดหลังนะคะจากภาวะแรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเหมือนอย่างรูปนี้ที่แสดงเพราะฉะนั้นเคสนี้นั่งนานก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้เรามีอาการปวดหลังเรื้อรังได้เพราะว่าอะไรเพราะแรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกอ่ะมันค่อนข้างเยอะและที่สำคัญเรานั่งนานเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะอยู่ในท่าเกร็งค้าง อยู่ในท่านั้นนานๆคุณหมอเขาก็เลยสั่น คุณหมอก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นภาวะกล้ามเนื้ออักเสบนะคะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยโดยทั่วไปคนปกติอะค่ะไม่ควรนั่งเกินหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเราก็ต้องแบบเอ่อลุกขึ้นยืนหรือเปลี่ยนอิริยาบถมั่งนะคะหรือลุกว่าหรือว่าลุกขึ้นทำงานอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะ เดินไปไหนบ่อยๆเราก็ลุกขึ้นทำงานนะคะจากท่านั่งเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นท่ายืนแล้วก็ทำงานนะหาโต๊ะที่มันสามารถปรับขึ้นลงได้เป็นทำในโรงพยาบาลอยู่แล้วเราก็จะมีลักษณะโต๊ะค่อมเตียงใช่ไหมที่เขาสามารถปรับขึ้นลงได้ก็อันนั้นอ่ะก็มาเอาปรับปรับเปลี่ยนมาใช้ในชีวิตประจำวันเรานะคะ ท่าบริหารนะคะก็เลือกหาคลิปท่าบริหารที่ไว้ดันหมอนรองกระดูกกลับเข้าที่นะคะซึ่งจากที่บอกมาว่าทำท่าบริหารตามเพจที่เราแนะนำไปแล้วอาการดีขึ้นนะคะก็ให้ทำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเคสเนี้ยคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ เวลาบริหารนะคะ ให้บริหารด้วยความระมัดระวังเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกปลิ้นเนี่ยเวลาเราบริหารในท่าก้มอะถ้าเกิดเราเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นนะเราจะทำท่าที่เราก้มอะไม่ได้บริหารในท่าที่หลังอะก้มหลังค่อมหรือแบบก้มตัวไปแตะปลายเท้าอย่างเงี้ยไม่ได้นะหรือบิดตัวอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นท่าทางที่กระตุ้นทำให้มีอาการปวดเพิ่มขึ้นนะคะเนาะเอาเป็นว่าเคสเนี้ย ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของกระดูกปลิ้นหรือหมอน หรือหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะ ตัดเราถ้าเกิดจากข้อมูลที่ให้มาตัดเรื่องกระดูก กระดูกทับเส้นประสาทไปได้เลยเพราะว่าหมอเขาดูจากเอ็กซเรย์แล้วถ้าเกิดเขาเห็นเรื่องภาวะของกระดูกที่เคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยกระดูกอ่ะมันจะมีการขยับไม่ว่าจะไปข้างหลังไปข้างนี้นะไปข้างหลังไปข้างหน้าแบบนี้นะคะนะแล้วถ้าเกิดเขาสงสัยว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเขาก็จะส่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนาะหรือว่าวิธีการเช็คประเมินตัวเองเบื้องต้นนะคะให้เรานั่งหลังตรงแบบนี้นั่งหลังตรงเลยนะ แล้วก็ลองค่อมหลัง นะคะลองค่อมหลังดู แล้วกลับขึ้นมาตรงนะคะถ้าเกิดเรามีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นนะคะทุกครั้งที่เราค่อมนะคือแบบก้มก้มโค้งหลังอย่างเงี้ยหลังมันจะค่อมพอหลังมันจะค่อมอ่ะแล้วถ้าเกิดเรามีภาวะหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นชัดเจนอ่ะมันจะไปแตะรบกวนเส้นประสาทข้างหลังแล้วมันจะมีอาการร้าวลงสะโพกลงขานะคะหรือว่าไอจามแบบฮัดช่วยไอจามมันจะจะสะท้านแล้วมันจะแปลบลงสะโพกลงขาได้เช่นเดียวกันลักษณะมันจะคล้ายๆไฟช็อตประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีการกดทับเส้นประสาทไหมไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือหมอนรองกระดูกอะค่ะเขาก็จะมีอาการปวดตามแนวเส้นประสาทไปเลี้ยงนะคะเหมือนอย่างภาพนี้เดี๋ยวให้ดูมันจะปวดเป็นแนวเนี่ยถ้าเกิดมีการรบกวนของเส้นประสาทเนี่ยมันก็จะปวดเป็นแนวที่ลากเส้นเนี่ย แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แอล สี่ แอล ห้า เอส หนึ่ง นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วง แอล สี่ แอล ห้า เอส หนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ก็คือมีอาการปวดไปแนวที่เส้นประสาทนั้นๆไปเลี้ยง หรือว่ามีอาการชาตามแนวเส้นประสาทนั้นๆไปเลี้ยงนะคะ หรือว่ามีภาวะการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อร่วมด้วยนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรบกวนของเส้นประสาทก็ลองลองเช็คตัวเองดูนะคะ ว่าเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดมีอาการแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้กลับไปพบคุณหมอนะ เล่าอาการให้เขาฟังเนาะ แล้วก็ควรที่จะต้องได้รับการตรวจประเมินทางกายภาพอย่างละเอียดนะคะ แต่ดูแล้ว น่าจะยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ โอเคค่ะ ลองเช็คตัวเองดูนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนท่านั่ง อย่านั่งนานนะ แล้วก็บริหารฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องสะโพก แล้วก็ฝึกความแข็งแรงของแนวแกนกลางลำตัว ถ้ายังไม่เป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกหรือกระดูกที่เคลื่อนรบกวนเส้นประสาทสามารถบริหารตามไลฟ์บริหารยืดเหยียดที่เรานำเนี่ย สัปดาห์หนึ่งเราจะนำประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ก็ติดตามในไลฟ์สดได้ สองทุ่มยี่สิบ ก็เริ่มบริหารกันท่าแรก แต่ถ้าเกิดมาไลฟ์สดไม่ได้ ก็สามารถทำย้อนหลังแล้วพิมพ์คำว่าส่งการบ้านได้ค่ะ เพราะเราก็มีคนไทยทั้งที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยเวลาไม่ตรงกันเขาก็จะบริหารตามไลฟ์ยืดเหยียดนะ อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้สำหรับในกรณีที่เรายังไม่เป็นเรื่องของกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกปลิ้นนะ ถ้าเกิดเราเป็นแค่เรื่องกล้ามเนื้ออักเสบอย่างที่คุณหมอ เขาวินิจฉัยมาก็บริหารกันตามไลฟ์ยืดเหยียดได้นะคะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น แกนกลางลำตัวก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อสะโพกก็จะค่อยๆแข็งแรงขึ้น ซึ่งเป็นชุดมัดกล้ามเนื้อที่เราต้องบริหารเพื่อป้องกันภาวะอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ ถ้ายังไงเราหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีคำตอบนะคะให้สำหรับท่านที่ส่งเข้ามานะ ส่วนท่านอื่นนะคะ รอคิวนิดนึงนะคะนะ สัปดาห์หนึ่งเราจะทำรายการถามตอบคลายปวดเนี่ยประมาณหนึ่งครั้งนะ บางสัปดาห์ก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ใครที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้นะคะ หรือว่าสงสัยเราเป็นเอ่อ หรือว่าสงสัยเรามีภาวะอะไรรบกวนเส้นประสาทหรือเปล่า แล้วต้องการตรวจประเมินทางกายภาพนะ สามารถติดต่อนะ ขอนัดหมายได้ที่เบอร์คลินิกนะ คลินิกเราจะเป็นคลินิกกายภาพ เฉพาะทางทางด้านกระดูกสันหลังนะคะ ก็เน้นดูแลคนไข้ที่เกี่ยวกับทางกระดูกสันหลังโดยเฉพาะนะคะ สามารถโทรนัดหมายที่เบอร์นี้นะคะ หรือว่า add ไลน์ ไอ ดี นะคะ หรือว่าเอ่อค้นหาจาก Google ก็ได้นะคะ โทรนัดหมายที่คลินิกเนาะ ถ้าเกิดใครต้องการให้เราเป็นคนตรวจประเมินก็ระบุชื่อ เพื่อที่จะเจอกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ระบุชื่อนะคะ ก็จะเป็นนักกายภาพท่านอื่นเป็นคนดูแลเคสให้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ